ภายในจังหวัดกาญจนบุรีฝ่ายทหาร ท่านผู้ช่วยป้องกันจังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้อำนวยการ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากาญจนบุรี ผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี รองผู้การ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม แล้วก็ท่านผู้กำกับการ เพื่อให้ข้าราชการตำรวจครับแล้วก็เพื่อนข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ในสังกัด จังหวัดกาญจนบุรี อาสาสมัคร ครับ พี่น้องสื่อมวลชนครับ ก็ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มาทำ หน้าที่นะครับเป็นประธานในการปล่อยแถว เพื่อที่จะออกไปดูแล ความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชน นะครับในวันนี้ เราจะเป็นการระดมป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ที่อาจจะเกิดขึ้น ในเทศกาลวันลอยกระทง จริงๆแล้วกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้เรามีจำนวนมากกว่านี้ แต่เนื่องจาก พื้นที่ที่ห่างไกลของจังหวัดกาญจนบุรีครับ หากว่าเราเรียกมาตรวจความพร้อม พร้อมๆกันนะครับการเดินทางกลับไปปฏิบัติหน้าที่จะเกิดความล่าช้า เราก็ขอให้ทุกท่าน เป็นตัวแทน ของพี่น้องข้าราชการนะครับอาสาสมัครที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในความร่วมมือร่วมใจ นะครับแล้วก็คาดหวัง อย่างยิ่งว่า วันนี้ การปฏิบัติหน้าที่ของ พวกเราทุกคนจะเกิดความเรียบร้อย การปล่อยแถวในครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามาเรียกรวมแล้วปล่อยเฉยๆนะครับเป็นการตรวจสอบความพร้อม แล้วก็ สร้างความเข้าใจ ว่าภารกิจ เรามีอะไรบ้าง หลังจากปล่อยแถวไปแล้ว ขอให้ทุกท่าน ไปปฏิบัติหน้าที่ ตามแผนที่ได้กำหนดไว้ในแต่ละจุด การปฏิบัติหน้าที่จะเสร็จสิ้นต่อเมื่อ พี่น้องประชาชน ที่มาร่วมงานในวันนี้ กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย หากมี เหตุการณ์นะครับ หรือมีเหตุใดๆซึ่ง จำเป็นที่จะต้องใช้กำลัง ก็ขอให้ รายงานมายัง ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัด
นี่ ถ้าไม่มีใบอนุญาตนี่ขายไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ส่วนที่จะลักลอบนำมาเล่นเนี่ยนะครับ การเล่นเนี่ยมันมันมันยังไม่เป็นความผิด ถ้าไม่ได้ไปก่อความเดือดร้อนรำคาญหรือไปทำให้เกิดอันตราย แต่ในเรื่องการขายเนี่ยไม่มีเด็ดขาดครับ ถ้ามีประชาชนพี่น้องประชาชนพบเห็นยังไงก็ แจ้งให้เจ้าที่ตำรวจเข้าไปดำเนินการได้เลยครับ